โอเคต่อนี้จะมาอัปเดตเรื่องน้ำหนักนะ แต่ก่อนอื่น เหอะปะ ได้ข่าวว่าแบบยังไม่ได้ซักอะเอาของนัดมาใส่ ตอนแรกตอนแรกว่าจะมัดผมแต่แบบเฮ้ยมัดไปมัดมาเป็นผ้าพันคอมันก็สวยนะ เห็นปะ แต่ว่าดูแบบ อันนี้ลายเกิน ไว้วันหลังใส่กับชุดเดทอะไรอย่างงี้ดีกว่า แล้วก็ ตัว ก็อย่างที่เห็นไปมันก็ ถามมันก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย ตอนนี้มันแปดสิบแปดใช่ปะตอนแรกคุยกับเจ๊หนูไว้ว่า ถ้าเกิดแปดสิบเจ๊หนูจะเลี้ยงวานิลา แต่ว่า ได้ข่าวว่าเมื่อวานนั้นเจ๊หนูเลี้ยงเกฮาวไปแล้ว วานิลาก็ตัดไปก็แล้วกัน เอาถือว่าให้มันลงก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าที่คุยกับคุณหมออะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าที่จริงที่ไปตรวจสุขภาพอะนะ ที่จริงคุณหมอก็อยากจะให้ลดให้เหลือเจ็ดสิบ แต่เจ็ดสิบตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าสามเดือน แต่ตอนนี้ก็ปามาครึ่งเดือนแล้วลด ตอนแรกไปหาหมอเลยอะเก้าสิบสอง ตอนนี้เหลือประมาณแบบ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ตอนเช้าก็อารมณ์มาแปดสิบแปด แปดสิบเก้า แต่ถ้าไปตอนเย็นมันก็อาจจะเยอะกว่านี้ใช่ป่ะ อืม ตอนแรกตั้งเป้าไว้สามเดือน ตอนนี้เริ่มคิดว่าเฮ้ยปีนึงดีกว่าไหมช้าๆ หรือว่ายังไงอะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่าเราตั้งใจลดก็แล้วกัน แต่ก็แอบดีใจนะ มีคนแบบทักเยอะมากแบบ เจ๊อัง พี่สะใภ้อะก็ทัก แล้วก็ อา อะไรนะ เจ็กแชล ลูกค้าที่ร้านหลายๆคนก็ทัก เดินไปแบบ เออ ตามร้านอะไรเงี้ย ข้าวแกงอะไรเงี้ย ก็มีคนทัก คือตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบ เออ มีกำลังใจแล้วมันก็ลดได้ดีนะ แต่ว่าช่วงก่อนๆนี้ที่แบบ มันลดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเราแบบไปไม่ค่อยถูกทาง บางทีเข่งไปอะไรไปแล้วแบบเราเครียดใช่ปะ เราก็แบบตั้งใจลดน้ำหนักแล้วมันก็เครียดแล้ว คนอื่นเขาก็แบบ บางคนเขาเห็นเราแล้วเขาก็รำคาญแบบอ้วนแล้วก็ยังจะแบบกินนู่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้เรื่องมากจุกจิกจู้จี้อะไรเงี้ย ก็เข้าใจเขาแต่พอตอนนี้ลดมาแล้วแบบมีคนชมเยอะเราก็ดีใจอ่ะ ก็อยากจะ บอกคนอื่นว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าตั้งใจลดอยู่แล้ว มีคนแบบมาว่ามาทักมาอะไรเงี้ย ไม่ต้องท้อให้แบบ อันว่าแบบตั้งใจทำไปเรื่อยๆอ่ะวันหนึ่งถ้าเกิดเราผอมอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนอย่างพี่เมย์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราผอมจนเห็นได้ชัดอ่ะใครๆเขาต้องชมอยู่แล้วถึงไม่มีใครชมเราก็รู้อยู่ที่ใจเรา เสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันก็สามารถบอกได้แบบ ไม่จำเป็นต้องให้ใครชมเออแต่ ตอนช่วงแรกๆแบบมันจะยากมากอะเพราะว่า ทั้งทั้งที่เราต้องแบบห้ามใจตัวเองมากๆแบบพยายามไม่กินนู่นไม่กินนี่ใช่ป่ะ มันก็ยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วยังมีคนทักนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยบางทีเราแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลดไป สองสาม โลแต่คนอื่นกลับมาทักว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นเปล่าอะไรเงี้ย เออมันก็เสียกำลังใจแต่แบบ อันนี้ต้องขอบคุณคนเยอะๆมากเลยขอบคุณจูมิขอบคุณแนทขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณ พี่อุ้มขอบคุณแบบเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบคอยให้กำลังใจตลอดว่าเฮ้ยทำอย่างนี้เราทำผิดหรือเปล่าทำถูกหรือเปล่า ขอบคุณพี่โยที่แบบ เอออยู่เป็นเพื่อนลดน้ำหนักกันแบบมีหลายๆคนที่เขาก็แบบ พยายามจะลดเหมือนเราเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาก็คอยดูคอยช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ถึงลดไม่ลดยังไงก็แบบคนพวกเนี้ยเป็นกำลังใจให้เราตลอดขอบคุณ แบบอย่างที่บ้านเราอะบางทีเขาเห็นเราทุกวันเขาก็ไม่รู้ว่าเราอะลดไม่ลด ขนาดแบบคนมาทักกันเยอะๆป๊าแบบยังไม่รู้สึกเลยว่าเราลดลงเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะไม่ทักเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราเหลืองหรือว่าเขาไม่ทักเพราะเขาไม่เห็นจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไงก็อยากให้แบบเออถ้าเกิดใครพยายามทำอยู่ก็ตั้งใจทำต่อไปเพราะว่าเราก็ยัง ต้องพยายามตั้งใจทำต่อไปแล้วก็ยังเหลือที่ต้องลดอีกสิบแปดกิโลสิบแปดกิโลอ่ะเน็ตๆอ่ะ แต่ยังไงก็สู้ยังไงก็คิดว่าต้องทำให้ได้อ่ะอย่างอื่นทำได้มาหมดแล้วเหลืออันนี้อันเดียวที่แบบ ตั้งใจจะทำมานานแล้วเราไม่เคยทำได้เลยก็อยากจะทำให้ได้จะได้แบบพิสูจน์ว่า เอ้ยถ้าเราตั้งใจทำอะไรจริงๆมันต้องได้ดิมันไม่มีอะไรที่คนอื่นเขาทำได้แล้วเราทำไม่ได้ สู้ๆนะบ๊ายบาย วันนี้เอาน้องหมีมาแนะนำตัวด้วย มีน้องหมีหลายตัว จริงๆก็แบบ แก่แล้วไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่าก็ตั้งตั้งไว้เออน่ารักดี ชอบ ใครเห็นเราชอบซื้อมาให้อีกก็ได้นะ